สวัสดีค่ะ พบกันในช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อปนะคะ วันนี้นะคะ จะพาไปลงจุลินทรีย์ในบ่อกุ้งอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจะคนละสูตรกับจุลินทรีย์ที่ลงไป ปรับสภาพพื้นดินตอนนั้นนะคะ อันนี้จะลงไปเพื่อกำจัดแอมโมเนียไนไตรท์ก็คือของเน่าของเสียที่อยู่ในบ่อนะคะ นี่ค่ะ อ้ายก็เพาะไว้3หลอดค่ะ ถังหลอดถัง200 ลิตรนะคะ ในนี้ก็จะมีบาซิลัสนะคะ กับน้ำตาลทรายแดงค่ะ อ้ายก็จะใส่บาซิลัส2ซอง น้ำตาลทรายแดง2กิโล แล้วก็น้ำ200 ลิตรนะคะ แล้วก็จะใส่ออกไว้อย่างนี้ค่ะ แต่ถังนี้เราเอาออกเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปใส่บ่อแล้ว เราใส่จุลินทรีย์กัน เพราะอะไรคะ เพื่ออะไร
บ่อเราเป็นบ่อที่ว่า ขี้กุ้งมันเยอะใช้งานมาแล้ว3 ขอบถึง4 ขอบแล้ว คราวนี้หน้านี้พอหน้านี้เป็นหน้าฝนเราไม่สามารถเอาขี้ออกไปจากบ่อได้ พื้นบ่อเราถึงเราจะใช้ซีเมนต์ไปกลบไปแล้วมันก็แค่กลบไว้เฉยๆแต่ว่าในบ่อเรามันมีของเสียของเสียในที่นี้หมายถึงมีแอมโมเนียมีไนไตรท์ มีก๊าซไข่เน่าอะไรพวกเนี้ย เราก็จะใส่จุลินทรีย์ลงไป ใส่พวกบาซิลัสลงไปเพื่อจะไปทำการย่อยสลายพวกก๊าซไข่เน่าแอมโมเนียทั้งหลายที่เป็นของเสียที่อยู่ที่ก้นบ่อเรา ก่อนที่เราจะปล่อยกุ้งลงไปเราก็ควรจะกำจัดของเสียพวกนี้ออกไปก่อน ไม่ถ้าไม่กำจัดแอมโมเนียกับไนไตรท์แล้วของเสียพวกนี้ออกไปพอเราปล่อยกุ้งลงไปแล้วจะทำให้กุ้งเราตายได้เฉียบพลันน็อกตายได้เลย เราต้องกำจัดของเสียออกไปด้วยพวกบาซิลัสพวกจุลินทรีย์ต่างๆที่เราเพาะแล้วเอาไปใส่ แต่ถ้าเราอาจจะเอาใส่เลยโดยไม่เพาะก็ได้แต่ว่ามันช้า พอเราเพาะก่อนแล้วมันคือเหมือนกับมันบูมเชื้อมันบูมเต็มที่แล้วเราเอาไปใส่เนี่ย มันจะทำให้ออกฤทธิ์ได้มากกว่า กระจายได้เต็มที่แล้วกำจัดแบบเฉียบพลันเลย เพื่อกำจัดของเสียเพราะอีก2 วันเราก็จะปล่อยกุ้ง ก้ามกรามลงไปแล้ว เลยต้องกำจัดของเสียออกไปก่อน เป็นการบำบัดของเสียภายในพื้นบ่อในน้ำ เพื่อให้น้ำมันดีขึ้น
โอเค เดี๋ยวไปดูการใส่กันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอาจุลินทรีย์นะคะ ใส่รถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลงบ่อกันค่ะ ไปกันเลย
เรากำลังเดินทางเข้าสู่ป่าดงดิบกันนะคะทุกคน ทางเข้าบ่ออ้ายกับเอ็มนะคะ พุ่งไปเลย ติดไหมเนี่ย ไม่ติด ไม่ติดค่ะไม่ติดเราต้องขับแบบพุ่งกระฉูดชู้เลย นี่ เราเจอด่านอีกด่านหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือด่านที่สองค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนลงกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ่อแล้วนะคะ นี่ก็คือบ่อที่เราหว่านปูนซีเมนต์ไปนะคะ นี่ค่ะเราก็ทำการเสียบปลั๊กไดโวนะคะ แล้วเราก็จะดูดจากถังลงมาในบ่อได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่เหมือนจุลินทรีย์ตัวก่อนเลยค่ะ ใส่ง่ายๆนะคะ เราไปต่อที่บ่อสองกันเลยค่ะ
ใจค่ะพี่ฝนสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะแม่นานะคะอ้ายกับเอ็มสวัสดีค่ะพี่สายฝนไปแล้วนะมาตอบหัวใจค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่สายฝนนะเป็นกำลังใจให้พี่สายฝนค่ะ
ปอนปอนก็กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะคะ <laughs> เปิด
ได้ยอดวิวเยอะๆนะคะพี่สายฝนพันล้านค่ะ
จอดทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะบ่อสองของเราก็อยู่ติดๆกันค่ะ แต่ว่าเราจะต้องอ้อมบ่อมาทางนี้นะคะ เพราะว่า ปลั๊กไฟเราอยู่ตรงนี้ค่ะ กล่องไฟเราอยู่ตรงนี้นะคะ เสียบเลยไหม เสียบปลั๊กนะคะ ชึบ มาแล้วค่ะ ออกแล้วนะคะ จุลินทรีย์ของเรา ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าแดดยังแรงอยู่เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ